สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับวันนี้เราสั่ง เมื่อวานนี้ครับตอนเย็นนะครับเราสั่งผ่านค่ายสายการบินครับ Air Asia พอดีผมไปจันทร์เกษมก็เลยแวะไปข้างหลังจันทร์เกษมร้านนี้ชื่อว่าร้านครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์อุบลรัชดาภิเษก36 แยก 9 ที่เราสนใจก็คือโปรโมชั่นก๋วยเตี๋ยว2ถุง50ครับ สตรีทฟู้ดครับ SMB 50นะครับใช้ส่วนลดไป ก็มันจะอยู่ที่ราว80 บาทลด30 บาทเหลือ50 บาทครับนี่ครับ ร้านนี้อยู่ตรงติดกับเซเว่นนะครับเซเว่นตรงรัชดาแยก9-7ครับ9-7เลยตลาดนัดมาหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับว่าอาหารที่เราได้รับเป็นอย่างไรบางคนบอกว่าน้อยอันนี้ร้านผมเลือกร้านที่ธรรมดาธรรมดาทั่วไปครับดูซิว่าจะได้น้อยไหมหรือประมาณอย่างไรมาดูครับ2ถุง50 2ถุง25เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับคุณผู้ชมเราได้มาแล้วครับ อันนี้พอดีผมเห็นมันเยอะว่าที่2ถุง50นะครับก๋วยเตี๋ยวอันนี้โปรโมชั่นครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสคู่กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำข้นน้ำข้นคือไม่ใช่น้ำตกนะครับน้ำใสน้ำดำนะครับ2ถุง50 บาทนะครับโปรโมชั่นของ Air Asia นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ก็ถ้าซื้อปกติก็40 บาทใช่ไหมครับ2ถุง80นะฮะอันนี้โปรโมชั่นกับถุง25 บาทดูครับมีลูกชิ้น3ลูกครับน้ำซุปเขารสชาติอร่อยนะครับเค็มๆหวานๆแต่เค็มนำนิดนึงฮะหวานอ่อนนะครับกำลังดีครับรสชาติกำลังดีน้ำซุปหอมอร่อยทีเดียวนะครับอันนี้นะครับเซตนี้นะครับ25 บาทคุ้มไหมถ้าเราใช้ส่วนลดแล้วมาดูกัน รสชาติดีครับรสชาติดีผมชิมแอบชิมน้ำแล้วอันนี้นะครับเห็นครับเส้นหมี่หมู ครับเส้นหมี่หมูน้ำใสลูกชิ้นก็มีเนื้อหมูอยู่นะครับกี่ชิ้นเอ่ยดูกันครับ นี่ฮะมีเนื้อหมูกี่ชิ้น1 2 3 4 ชิ้นครับ4ชิ้นครับ4ชิ้นกับลูกชิ้น3ลูกครับ25 บาท นะครับพิจารณาดู อันนี้คือต้องเป็นคนที่กินทั้งเนื้อและหมูนะครับเพราะร้านนี้เขาขายเซ็ตคู่กันนะครับอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับน้ำซุปเนื้อก็รสชาติดีครับหอมอร่อยนะครับหวานน้อยเค็มนำนิดนึงนะครับเหมาะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับลูกชิ้นเนื้อมี2ลูกครับ จริงๆแล้วร้านนี้เขาป้ายหน้าร้านก็เป็นลูกชิ้นในห้างเพลงแล้วมีป้ายเล็กว่าลูกชิ้นปออุบลนะครับปออุบล มันก็นะครับก็ขาย2ร้านในชื่อร้านเดียวนะอันนี้คือก๋วยเตี๋ยว เนื้อครับเส้นเล็กครับเห็นไหมเส้นเล็กเนื้อ25 บาทครับลูกชิ้น2ลูกเราให้ดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีอะไรครับมีเนื้อเปื่อย2ชิ้นเห็นไหมครับเนื้อเปื่อย2ชิ้นเนื้อสดกี่ชิ้นเอ่ยดูเนื้อสดสิกี่ชิ้นเนื้อสด1ชิ้นหรอ ครับเนื้อสดชิ้นหนึ่งครับเนื้อเปื่อย2ชิ้นเห็นไหมครับ นะครับผม เนื้อสดชิ้นหนึ่งเนื้อเปื่อย2ชิ้นนะครับลูกชิ้น2ลูกนะครับคือ25 บาทนะครับ25 บาท ถ้าซื้อราคาปกติบอก 40 บาทนะฮะ อันนี้ก็ทำโปรโมชั่นกับ AirAsia นะครับเหลือ 25 บาท คุณผู้ชมพิจารณาดูนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับ ร้านไหนดีเราก็อวย ร้านไหนห่วยเราก็ด่า เพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองนะครับ 25 บาทก็พอรับได้ครับ ยังเยอะกว่าก๋วยเตี๋ยว เรือชามน้อยๆนะครับ ซื้อมาผมมี 3 เครื่องไงเลยใช้ 3 สิทธิ์ซื้อมา เก็บไว้แช่เย็นไว้อุ่นกับข้าวกินเอา <laughs> ขอบคุณติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ Rider Review ครับ นี่ครับผม แชมป์ฟุตบอล